สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KBR Racing นะครับผม วันนี้ก็มาส่งมอบอีกคันนะครับ ถ่ายคลิปหน่อยนะฮะ ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายนานแล้วมัวแต่เร่งงานฝนก็ตกนะครับ เวลาถ่ายคลิปที่ไรฝนตกทุกทีนะครับ โอ้ คันนี้ทำไมสวยจัง แปลกๆจัง โอเค อ่ะ คันนี้มีอะไรบ้าง ไหนช่างแทม ช่างแทม เป็นไร
โอ้ย
เอ้ย โอ้ย
จากไหนครับ
ทำไมสีมันอย่างนี้วะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่างแทมเอาเข้ากล้องหน่อย
ครับผม ครับ
คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ รีวิวให้ฟังหน่อย
เป็นยังไงนะครับ ก็
มีอะไรทำไปบ้างคันเนี้ย
คันนี้ก็หลักๆก็ทำสีรถก่อน
ทำสีรถทั้งคัน เฮ้ย
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ มีหน้าล่ะทำไมถึงสวยจัง
ครับ
อ๋อ นี่ลูกค้าเขาให้เพิ่มเติมทำสีให้
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็เอ่อ
ติดดัมหรือเปล่า
ติดดัมของเรา
ติดดัมอ๋อ ดัมจากของเราเลยเค
ใช่ครับ
บี อาร์
ใช่ครับ
อ๋อ คือติดดัมของเราเสร็จแล้วก็ลูกค้าให้ทำสีด้วย
ใช่ครับ
เออว่ะ วาวดีว่ะ เฮ้ย ช่างสีนี้ฝีมือดีนะ ดูนะ ยืนไกลๆนะ อันนี้ไกลๆนะครับ เนี่ย แทบจะบีบสิวได้เลยนะครับ เออ งานดีเหมือนกันเนี่ย อือหือ ดู แวววาว อันนี้ถ่ายตอนกี่โมงเนี่ย เกือบหกโมงแล้วเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย นะครับ ห้าโมงยี่สิบเจ็ดละ ห้าโมงยี่สิบเจ็ดละ ยัง แวววาวอย่างนี้ดูดิ ให้บีบสิวไว้เลยเนี่ย อันนี้ดัมประมาณยังไง ดัมกี่ตัน
เอ่อ
ไม่เกินห้า
ไม่เกินห้า
ตัวนี้ไม่เกินห้าตันเริ่มที่ไม่เกินห้าตัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่เกินหกตัน
ครับ
ไม่เกินเจ็ดตัน
ใช่ครับ
ไม่เกิน
แปดตัน
แปดตัน โอเค มีแค่นั้นเนาะ
ครับ
ระบบยกดัมไฟฟ้า
ครับ
คันนี้รถก็มาก็ถือว่าโอเคนะ ลูกค้าซื้อรถได้ถูกนะ แล้วก็สวยมาถึงทำหูคันนี้แม่งโคตรคุ้ม ลูกค้าซื้อรถมาถูก มาทำดัมมาทำสีโอ้โหเนี่ย ได้รถแจ๋วๆเลย แล้วก็ทำแอร์นะคันเนี้ย
ใช่ครับ
แอร์ก็หมอกลงเลยคันนี้นะครับ นะ จัดให้นะครับ เค บี อาร์ จัดให้ดูดิ ดูดิ
อะไรอีก
<laughs> ใสแวววาวเนาะ เออว่ะ
ดูถังก่อนไหมพี่
ถังเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูดูดูตำแหน่งนี้ก่อน หนึ่งเลยนะครับ มันต้องเป็นยังไง ที่มันอยู่ที่เดิมอ่ะ
เออเสมอคัสซีพี่
ต่อเสมอ
ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าคัสซีครับ
อ๋อ เรื่องถังน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ถังน้ำมัน อ่ารูป พูดรูปผ่านสิ อ่า ไม่ต่ำกว่าคัสซี เฮ้ยทำไมสวยจัง
ใช่ครับ
สีคัสซี สวยจัง พ่น
รองพื้นไปให้นิดหน่อยครับ
พ่นให้ใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ พ่นกันสนิมไปให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
เส้นสายเนี่ยตรงไหม
ก็
เดี๋ยวเร่งก่อน เร่งก่อน โอ้แจ๋วว่ะ
เดิมๆเลยพี่มาแบบไหนแบบกลับอย่างนั้นแหละครับ
เดิมๆเลย มาแบบไหนก็กลับแบบนั้นไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อมาแบบไหนก็แบบนั้น
อะไรครับ
อืม มีอะไรอีก อะไรที่บ่งบอกว่ามันอยู่ที่เดิมแล้ว อ๋อ นี่ไง ลูกยาง
ใช่ครับ
ลูกยางก็อยู่ที่เดิม ลูกยางก็อยู่ที่เดิม ตำแหน่งก็ตำแหน่งเดิมเนาะ
ใช่
เออ มันก็ดูง่ายดีว่ะเนาะ
ขอเติมก็เปิดได้ปกติ
คัสซีสวย เติมน้ำมัน เติมน้ำมันไง ต้องยกดัมไหม
ไม่พี่
เฮ้ย ส่วนใหญ่เติมน้ำมันแม่งชอบยกดัมกันว่ะ
ใช่ครับ
เออ แล้วอู่เราเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่ครับ
ไม่เหรอ เฮ้ยแสดง
เปิด
ต้องแสดงว่ะ
เปิดกุญแจได้
ดูดิ สีอ่ะ ส่องบีบสิวได้อ่ะ ดูนะ ดูสี
ประมาณนี้
อ๋อ เฮ้ย ของเดิมเลยนี่หว่า
ใช่
อ๋อ อืมอืมใช้ได้ ใช้ได้ คันนี้ทำสีเสียเวลาตรงที่ทำสีนะ แต่จริงๆ พี่ว่าไม่เสียเวลาหรอก หน้าฝนนะนะ
ใช่
หน้าฝนแบบมัน มัน มันกินเวลานะ มันกินเวลาแบบบางทีชื้นมันก็พ่นไม่ได้นะ ถ้าช่างสีดูก็จะรู้ๆกันนะครับ นะ ดูทางท้ายดิ
เลี่ยมๆเลยพี่
เลี่ยมๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
เออ มันก็เลี่ยมจริงว่ะ เฮ้ย ทะเบียนสวยว่ะ
เก้าสองเก้า
คันนี้ภายนงเอ่อ ภายในเห็นไหมกระบะ เขาก็เก็บให้นะครับ ลูกค้า ตอนมาลูกค้าไอเนี่ย เขาน่าจะบรรทุกอะไรมั้ง มันอัดบุบเข้าไปข้างในเป็นโค้งเลยนะ อันนี้น่าจะผมก็เคาะให้ ช่างเคาะก็น่าจะเคาะเพิ่มให้นะครับ ก็ได้ประมาณทรงนี้แหละ ก็ถือว่า ก็ ก็โอเคนะครับนะ เนี่ย แวววาว สติกเกอร์ KBR Racing คนเล่นเขารู้กัน <laughs> ฝั่งนี้ล่ะคัสซี ตรงไหมเส้นสายเนี่ย ตรงไหมไทเกอร์ทำนี่หลายคันแล้วนะ สวยทุกคันเลยนะไทเกอร์เนี่ยนะครับ พอดีฉีดน้ำล้างดินเมื่อกี้ ลุยดินออกมา คัสซีสวยนะครับ นะโอ้โหแม่งไม่น่าเช็ดเลยพ่นสีกันสนิมใต้ท้อง อ่ะ จริงไหม ยกดำให้ดูสิพ่นจริงไหมกล้องทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะเดี๋ยวดูสิ เออว่ะคัสซี สวย อ่า นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สวยงามเผาท้ายพ่นให้เรียบร้อย
ครับผม
ฝั่งนู้น เรียบร้อย เออ แจ๋วดีว่ะคัสซี อืม พ่นคัสซีสวยว่ะคันเนี้ย
ใช่พี่
ถังน้ำมัน อลูมิเนียม ยาวจัดนะครับ กว้างแล้วก็ยาวแค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ เพราะว่ากระบอกดำลงมามันก็ไม่มีที่จะใส่แล้วนะครับ ถังน้ำมัน รอยเชื่อมสวยๆนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรียบร้อย รอยเชื่อมถังน้ำมัน โทรศัพท์เองเป็นไรวะ ไม่โฟกัสวะ
พี่เข้าไปในไหนนี่ ห้อง
ในกล้องอะ
เอ้า
ถังเดิม เอ่อหนึ่งไม่ต่ำกว่าคัสซีนะครับ แล้วก็เกวัต ทุกอย่างมันใช้ได้หมดปกติเลย เอา มันไม่โฟกัสวะ
โอ้อันนี้โหมดภาพยนตร์
ทำไมโหมดภาพยนตร์
พี่เข้าไปโหมดภาพยนตร์แล้ว
เออเข้ากล้องแล้วก็ถ่ายวิดีโอนี่แหละ
ใช่หรอ
เออ
ออก
โทรศัพท์ไปแล้วเปล่าวะ <laughs> โอเค ก็การเก็บขอบอ่ะให้ดูผลงานสีหน่อยอ่ะ อ่ารีวิวให้ช่างสีเขานิดนึงนะครับ เก็บนะครับนะ ติ๊กกงติ๊กเกอร์เดิม ผมจะชอบรถแบบ ทำกับเดิมสวยๆอนุรักษ์แบบเดิมๆนะครับ ประตูปิดนิ่มๆ ตึงๆนะครับอ่ะดำลง อ่ะดูด้านหน้า วาวดีนะ สีเนี่ย สีเขียวอะ ใส่โลโก้ทหารเลย เป็นเขียวทหารเลย อันนี้เขียวเบอร์เดิม สีเดิม ช่างสีแม่งบ่นนิดหนึ่ง มันเป็นสีห้าดาวนะครับ ถ้าช่างสีก็จะรู้กันเนาะ นึกว่าสีธรรมดานะครับ ตีราคาไปประมาณนี้ดันเจอสีห้าดาว ช่างก็เหลือน้อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร รับปากแล้วทุกอย่างต้องจบนะครับ การทำงาน นะฮะ คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ติดตั้งดัมอย่างเดียว แล้วก็ลูกค้าให้ทำสีให้ด้วย เราไม่ได้ทำเองนะครับ เรื่องสีเราก็จะมีอู่สีดูแลจัดการให้นะครับ โอเค ยังไงน้องแทมฝากไว้หน่อย
ครับ
ช่วงนี้เป็นไงงานเยอะไหม
งานเยอะครับ
งานเยอะ
ช่วงจะเกี่ยวข้าว
ช่วงนี้จะเกี่ยวข้าว
ทุกปีเลยพี่
ทุกปี <laughs> ช่วงนี้ก็จะหนักหน่อยนะ
ครับจะแน่นๆนะครับ
โอเค ก็ไม่เป็นไร ว่ากันไปนะครับ นะ รักลูกค้าทุกคนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเร่งผมนะครับ ผมเร่งกว่าลูกค้านะครับ เพราะว่า เราจะต้องรีบทำรีบจบนะครับ รีบเอาเงิน เพราะเรามัดจำแค่นิดเดียวนะครับ แค่มัดเงินมัดจำมานะครับนะ ผมสำรองอีกไปอีกก็ตั้งพอสมควรนะครับ ฉะนั้นงานของเราต้องรีบทำรีบจบ รีบส่งงาน รีบเอาเงินนะครับ โอเค อันนี้ลูกค้าเคลียร์ยอดจบแล้ว เดี๋ยวรอรับรถวันเสาร์นี้นะครับ ก็โอเค ขอบพระคุณมากๆนะครับ ลูกค้าจากจังหวัด อุดรธานีนะครับ ลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ เฮียแกน่ารักมาก มาถึงปุ๊บปุ๊บจ่ายโอนโอนโอนอย่างเดียวนะครับ งานจบโอน งานจบโอนนะครับ โอเค รอมารับรถไปใช้ได้ การรับประกันของผมนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ระบบระบบดัมรับประกันหนึ่งปีเต็มทุกกรณีนะครับ ถังน้ำมันมีเนียม รับประกันรั่วซึมตะเข็บรอยเชื่อมนะครับ ตลอดอายุการใช้งานอีกร้อยปีสองร้อยปีนะครับ ผมก็ยังรับประกันนะครับคำว่ารับประกันตลอดก็คือตลอดนะครับสำหรับที่นี่ นะฮะ โอเค ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ